ฝันเห็นผู้หญิง
สวัสดีครับ ในคลิปนี้ตาโอจะมาทำนายฝันแม่นๆ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิปห้ามพลาดนะครับ เพื่อให้การทำนายฝันแม่นยำ ท่านควรตั้งใจให้มีสมาธิถึงสิ่งแรกที่ท่านเห็นในความฝัน ว่าท่านฝันเห็นอะไรฝันว่าอย่างไร ฝันจะได้แม่นยำมากขึ้น ถ้าท่านฝันเห็นผู้หญิงแปลกหน้าทำนายว่าท่านจะได้รับข่าวดี ในเรื่องหน้าที่การงานการทำธุรกิจโดยมีผู้หญิงเป็นตัวนำโชคมาให้ และถ้าท่านฝันเห็นผู้หญิงเปลือยและท่านได้จับต้องผู้หญิงนั้นด้วยทำนายว่าผู้หญิงจะเป็นสาเหตุให้ท่านต้องสูญเสียเงินทองมากมาย แต่ถ้าท่านฝันเห็นผู้หญิงเปลือยกาย แต่ไม่ได้จับต้องท่านจะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆ ถ้าท่านฝันว่าได้เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ทายว่าจะมีความเป็นอยู่อย่างร่มเย็น และประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ ถ้าท่านฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำทายว่าท่านกำลังถูกปองร้าย ให้ท่านระมัดระวังตัวไว้ ถ้าท่านฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดแดงทายว่าท่านจะต้องสูญเสียเงินทอง เพราะผู้หญิงเป็นสาเหตุ ถ้าท่านฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดเขียว ท่านจะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าท่านฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีฟ้า จะมีผู้หญิงนำโชคลาภมากมายมาให้ท่าน และถ้าท่านฝันเห็นผู้หญิงชรา ท่านกำลังมีเคราะห์กรรมหนักมาสู่ครอบครัว ขอให้ท่านระมัดระวังตัวอย่างมาก ถ้าท่านฝันตอนดึกสงัดและหลับสนิท ความฝันของท่านจะเป็นจริงภายในระยะเวลา1เดือนหรือ2เดือน แต่ถ้าท่านฝันตอนใกล้สว่าง ความฝันของท่านจะเป็นจริงภายใน3วันหรือไม่เกิน15วันครับ เลขเด็ดเลขเสี่ยงโชคคือ 0 5 6 0 5 7 6 7 5 3 5 6 6 5 4 7 6 3 5 5 6 5 8 2 5 8 9 5 5 8 ตัวเลขทำนายฝันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ขอให้ท่านโชคดี ถูกหวยรวยทรัพย์รับโชคกันทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาโอ ขอให้ท่านกดไลค์และกด Subscribe ให้ตาโอด้วยนะครับ